ละพอดักได้หลายกระจม โอ้ ยพี่น้อง เอากลับยังไงเหมือนมามอไซค์ อืม ไป ไปเบิ้งช็อตเด็ดของน้าเอ๊ะ ไปผลงานของคืนนี้กับเช้านี้ไป ติดตามยังติดตามพร้อมไป สวัสดีครับพี่น้องผมก็ช่องน้าเอ๊ะนะครับ วันนี้ เฮาสิมาดักหนูเป็นจุดเป็นจุดไป เป็นไม้เป็นไม้ถือว่าเป็นบอกการบอกไม้ไปนำบ่หวงบ่หวงบ่หวงไม้ พี่น้องอันนี้ไม้ที่หนึ่งครับ ผมสิดักไว้สี่หลัง เป็นตรงหน้าข้างหลัง นะครับเป็นไม้ที่ผมเคยดักแล้วก็ได้หนู ไปไม้ที่หนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปดักกัน นี่นะครับหลังแรกของไม้นี่ หลังแรกไม้นี่ผมใส่ขี้ไต้นะครับ เพราะว่า เขาขี้ไต้นี่เป็นทางนะครับ ทางอยู่หน้านะครับผมลองใส่ขี้ไต้เบื้องนะครับ โอเคครับ พี่น้องเห็นไป หลังแรก สภาพไม้ที่สองนะครับเป็นหิมหนทางนี่หนทางอย่างนี้ ข้างล่างนี่เป็นป่านะครับบ่แม่นเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนา นะครับ ผมก็สิใส่ไปทางพุ่นนะครับ ป่าพุ่นข้างล่างเป็นนา ใส่ไปตั้งแต่นี่หิมหนทางนี่ ไปพี่น้องไปใส่กัน ฝากไม้ การวางกับดักนะครับ นี่นะครับ เป็นทางยาง ไม่กัดหญ้าไปตรงนี้ ไม่แหวนคล้องไม้นะครับ สภาพ ไม้เก่าเขาเจ้านะครับ พี่น้องมันก็มุนหนุ่ยปุ้ยจริงๆจะมีขี้มีเด้ เอาเอาเอาพี่น้อง มาเบิ่งกันมื้อแลง ว่าจะเป็นจังได แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรกครับ ไซส์ใหญ่จัมโบ้ ต้องจะถือความ นิ่ม แจ๋ว แต้มพี่น้อง สือของเด็ด สวยๆแต้มที่สองครับ โอเคพี่น้อง เห็นแต่ไกลพี่น้อง ถุงมือเลย พี่น้อง อ๋อสวยสวยสีเด็ดแต่ไม่วิ่ง โอเคครับ อืมแจ๋ว พี่น้องกระดุกกระดิก อืม ขาวพี่น้อง นี่ โอเค จัดการก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง กับไม้ที่หนึ่งนะครับ นี่หยังล่ะ บ่ได้เอาหมอแบตมาโอ้คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา มีโอ้ยบ่วงตึงนะครับอิหยังบ่ โอ้ บักเอฟอีก <laughs> บักเอฟพี่น้องกบอีกแล้วหมานกบช่วงนี้กบอือหือสงสัยกบจะเยอะ ได้กบอีกแล้ว ติดขาพี่น้องโอ้ติดคอเข้าเพื่อนน่ะ <laughs> ลองเบิ่งสันแล้ว ลองเบิ่งกับนายเอะสันแล้ว <laughs> ช่วงนี้ฮอตกบไปหลังต่อไปเลยพี่น้อง โอ้ แต้มนะครับ หนูทองขาว พี่น้องเห็นหนูทองขาวมัน หนูกันน้อย <laughs> หนูทองขาวน้อย เอาอีกแล้ว พี่น้อง จวดไปอีกหนึ่งแต้ม นั่งให้มันนะไม่แหม่นะ หนูท้องขาวตัวใหญ่ๆ โอ้ ตรงนี้นะ นี่ครับ สวยกับไม้ไหม สภาพไม้ที่สองนะครับไม้ไหม เดี๋ยวใส่น้ำปลาไป คุณเลาะปลาไปก่อนกระแทกคุณนั่น แจ๋วสวยๆหนูท้องขาวกับได้แต้มคือเก่า ตะเต็ดอีกพี่น้องหนูท้องขาว ตายคาปาก เธอยังคาบไปเลย นะครับ <laughs> เธอยังคาบไปเลย สวยๆพี่น้องใส่งามๆ โอ้ย ย่างบ่ฮอดนะครับ <laughs> มองนี่ เป็นจังไดไม้นี่ โอ้พี่น้องบ่พลาดเบิ่ง ยอมจำนวนทางนะครับ ทางเพิ่นนะ โอ้งาม งามพี่น้อง นี่ ขี้เก่าเพิ่นนะ อืม ยอมจำนน ยอมจำนนฟ้าดิน อืมแจ๋ว โอเคครับ เด้อพี่น้อง ถือผมถือว่าเป็นดงหนูอีกดงหนึ่ง โอ้มีแต้มอ่ะโอ้ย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 หญ้าติ๊งติง หญ้าติ๊งติงคืออะไร อู้ ผมใหญ่พี่น้อง ใช่ละมันสิหลุดดิ อุ้ยเข้าเขี้ยวเข้าเขี้ยว เข้าเขี้ยว เข้าเขี้ยวเข้าเขี้ยว อย่าล้มอย่าล้มกล้องอย่าล้ม อุ้ย กล้องก็ล้ม ได้ได้ ใส่ไง ห้า โอเคพี่น้องเดี๋ยวขอจัดการก่อนนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ คุงยุงคุงยุง ครับผม นี่พี่น้อง โอ้คุงยุงคุงยุง นี่สามหลังนะครับ หนาหู้ตัวหนึ่ง หนาหู้ใส่แบบอีเดาดอก นี่ เก็บนี่ก่อน บ่ขี้หมูบ่มัด แต่ผมเห็นแล้วละ ผมเห็นอีกแต้มหนึ่งแล้ว นี่ นี่ พี่น้องเห็นว่านะ ใช่ไปสามหลังพี่น้อง ดงหนูอีกแล้วหมายใหม่ดงหนูอีกแล้ว อือ สามหลังสองตัวพี่น้องมา ดอนนี่ นี่นะครับผมสีถนัดใส่น้ำดอน ป้ายหญ้า นี่เนี่ย หมายไหมพี่น้อง โอเค เดี๋ยวพี่น้อง โอ้กล่องตัดพี่น้อง กล่องตัดเสย กล่องตัดไป เพราะอะไรก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะ บ่มีเงินซื้อนะครับกดติดตามผมหลายๆเนี่ย เห็นผมมีรายได้เนี่ย นี่ สวยๆพี่น้อง แม่งยังอ่ะ <laughs> สวยๆ เดี๋ยว น้องครับ พี่น้องเห็นแต่ไก่ มอ แอเสือกตึงตึง ตึง ใส่ไปเครื่องนะครับตึงตึง ตึง เฮ้ย ยังงั้นนะ โอ้ยอ้วนพร้อมมันพร้อม ตึงตึง ตึงหมายใหม่ หมายที่ฉันเข้าใจ นี่ ก้านคอพอดี ฉันก็ทำกับดักเป็นนะจ๊ะ ล่างกับดักเลย นี่ของเงาห้อยตีน ห้อยตีนเพิ่นเพิ่นเห็นเห็นบ่พี่น้อง ตาเด้อมันแล่น ตึงตึง ย้อนแสง นี่เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปเลย หลังต่อไปเลย มาเมื่อคืนบอลัน เมื่อคืนบอลัน ดึงเขาหู้กับบอลัน เบิ่งผมใส่เด้อพี่น้องอีเดา เดาวะ เดาหรือบ่เดา บ่เดาเนาะ อืมขึ้นดึงเข้าไปกับบอลัน ไป ดูเหยื่อขี้ไต เอ้า ขี้ไตนี่มันเหมาะกับหนูใหญ่ เบิ่งแน่พี่น้องไหมเดาวะเดาวะ บ่เดาหรอกติ บ่เดาหรอกติ ขี้ไตนี่มันเหมาะกับหนูใหญ่ ขี้ไตนี่มันเหมาะกับหนูใหญ่หนูใหญ่ มาอีกแล้วอีกแต้มแล้วพี่น้องขี้ไตคาปากขี้ไตคาปากแก้ว <laughs> ชั่วโมงนี้ฉุดไม่อยู่แล้วติดตามผมหลายๆนะครับผมค่อยจะมีเงินซื้อกล่องงามๆ โอเคพี่น้องแจ๋วแจ๋ววันนี้ หันหลังมาเบิ่งจากตรงนี้พลาดตรงนี้ตรงนี้ไม่พลาดไม่พลาดหรอกเพราะว่ามองเห็นแต่ไกลโอ้โห โอ้ย ยิ่งใหญ่ตามท้องเรื่อง เห็นบ่นาอ้วนๆนะ ยิ่งใหญ่ตามท้องเรื่องห่วยคือปวดยากเลย เอ้ามัดจัน ออกมากัน อุ๊บ อุ๊บยากยากพี่น้องอุ้ย นี่เอ้า ขนมาเบิดเลย ไปไป ไป โอ้ไป เบิ่งแน่พี่น้อง อย่าตัวว่าฟ้าดิน นี่ เจ้า ก้านคอที่ฉันเหมาะ นี่ ไผว่านายเอดัดแปลงบ่เก่งกับดักนี่ ไม่ต้องไปเรียนใหม่นะใช้ได้แจ๋วพี่น้อง หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายเราจะลุ้นไปด้วยด้วยกัน ถึงนึง ถึงนึง โอ้ยเสือก็อยู่คือเก่า ถึงนึง ถึงนึง เอ้า ห้องตะถือความ เสียงดังตับเสียงดังตับ เสียงดังตับ ฉันว่าแล้ว โอ้โห โอ้โหคงจะถือพร้อมเธอวิ่งมาไม่ดูเลยนะ นี่พี่น้องหนูพุก สวยๆ แก้ว แต้มสุดตัวแก้วแก้วแก้ว สภาพบรรยากาศ หมายนะครับหมายใส่ไปได้อีกนะครับย่าวพุ่นไปหยาเขียวๆพุ่น นี่แหละครับนายเอะถนัดหมายจังซี่แหละครับ นายบ่ค่อยเก่งในป่าเขา ถ้าเขานายบ่ค่อยได้ นี่ นี่นะ นี่สภาพไม้ของเรา ห่วยห่วยห่วยเป็นหน้านะครับหน้าบริเหตุเขา โอ้โหทางคุณก็มีห้อยคนใส่ ยั่วยวนเอ๊ะจังเลย เดี๋ยวพักก่อนนะครับหนึ่งวัน สวัสดีครับพี่น้องเฮ้ยกลมตำตำกลมตำตำ เฮ้ยถ่ายแต่ขีดเว้ย เห็นบ่นะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง หนู หนู เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนับแต้มก่อน อุ้ย สวัสดีครับพี่น้อง หมานอีกแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็หมานเหมือนเดิม นะครับ มื้อนี้ได้กบอีกแล้วหมายใหม่นะครับใส่หมายใหม่ได้กบอีกแล้ว ห้องก่อนนะผม มื้อนี้ได้หนูทองขาว สี่โตนะครับ นี่พี่น้อง ขาวสี่โต แล้วก็หนู หนูพุกใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดโตนะครับหนูพุกใหญ่เจ็ดโต เราเมื่อคืนก็ได้หนูพุกสองโต แล้วก็หนูทองขาวสามนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนที่ มายาม ตอนสองทุ่มครึ่งในหนูพุกใหญ่สองโตนะครับแล้วก็ หนูทองขาวสามนะครับ ก็อยู่บ้าน <laughs> บ่ได้เอามาร่วมแต้มมันไกล นะครับ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม ผมนะครับ ให้ผมมีรายได้แน่ ที่ได้เสียเงินมากเลย ให้เบิ่งใกล้ๆอีกรอบ นะครับ นี่กบเฒ่าอีกแล้วนะครับหนูทองขาวสี่โตนะครับ หนูใหญ่ หนูพุกใหญ่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับมื้อนี้ ครับหมาย หมายใหม่นะครับ หมายใหม่ปลาทูบ ปลาหญ้า ปลาทูบนะครับ จะเป็นบ่อเขาเจ้าขุดบ่อนะครับบ่อดิน คนครับ เป็นไม้นี่ครับผมใส่ฮอดนี่นะครับ เดี๋ยวมือพักเศร้าเมื่อยจักมือหนึ่งก่อนสิใส่ทั้งฝุ่น ยังบ่ทันเบิดนะครับ หนูยังหลายๆอยู่ ไม้ไม้ครับ ไปมองใดดับมองหันบื้ยโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายบ๊ายบายดวงอาทิตย์นี่ นายเอะคนบ้านทุ่ง เขาสิเอาหนูไปให้ ป้าเจ้าของนาเพิ่นนะครับ เพราะว่า มาเถียงเพิ่นดูแต่เมื่อคืนบ่ได้ใส่ไม้ บ่ได้ดักกัน ไม้หน้าเพิ่น แต่ไปหมานมาเพิ่นแต่ก็มาอยู่มากินอยู่เถียงนาเพิ่นพอดีเพิ่นขอหนูไว้ตัวหนึ่งคันหมานก็เอาไม้เพิ่นแหน่เพราะว่าเพิ่นล่ะวะเพิ่นบอกว่าให้มันหมานเด้อลูกว่าซั่น ก็เลยได้หลายพี่น้องได้แต่หนูพุกก็ดีใจอยู่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเอาหนูไปให้ป้าเพิ่น ในบรรยากาศทางไปนาเพิ่น ขี่อยู่ผู้เดียวเลยครับเลยกล้าถ่ายวิดีโอ <laughs> ไปพี่น้องเอาหนูไปให้ยายให้ป้าเพิ่น เดี๋ยวจะให้ป้าเลือกนะครับเพราะว่าป้าบอกว่า มันหมานนะเมื่อคืนเมื่อคืนมานั่งนี่แป๊บหนึ่ง ป้ามาเลือกเลย อ่า เอาตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไม่เอาโอ้โหมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
หนูขาว
ฮะ
เอาหนูต้องขาว
อยากได้หนูทองขาวเหรอ หนูทองขาวครับ เอากี่ตัว หนูทองขาว
ตัวพอพ่อแก
หนูใหญ่พอ ป้าเขาไม่เอาหนูใหญ่ เอาหนูทองขาวจะเอาแค่พอแกงเหรอ โอ้โอ้นี่มือ
ได้หลายตัวเหรอ
ได้ก็เยอะอยู่ครับพอสมควรอยู่ ครับ
พวกตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ ตัวอย่างยักษ์เลยไม้ใหม่ <laughs> แทนที่จะชอบหนูใหญ่ เอาไปสามตัว
ดักกลับทั้งนั้นทั้งนั้นเหรอ
ครับ ครับดักกลับทั้งนั้นเลย นี่เอามาให้ป้า เขาที่เขาให้พรไว้ บายบาย ป้าบายบายกล้องหน่อย บายบาย <laughs> เจ้าของนาครับเจ้าของนาผมมาดักตรงแกบ่อยๆโอเคพี่น้องบ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ กดไลค์ด้วยกดแชร์อีกกดกระดิ่ง คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปเพิ่นแล้ว <laughs> โอเคครับ พี่น้องเอ้ย ลืมนับกลับเหล็กก่อนกลับบ้าน เบิ่งแท้เกือบบ่ได้นั่นน่ะ ไปพร้อมกันเลยนี่ พี่น้องครับ พี่น้องเมื่อคืนก็บ่ได้ใส่ว่ามันถือแต่เมื่อคืนหรือบ่ หึ บ่มันถือแต่เมื่อคืนหรือบ่ โอ้ยบ่แม่นถือแต่เมื่อคืนหมดบ่พี่น้อง นี่ โอ้ยเกือบบ่กลับมาเอา อือสัน โอ้ยมันมันแต่เมื่อคืนหรือบ่ จะบ่จบนะครับอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง <laughs> โอ้แต่อยากหัวดี โอเคครับกลับได้บัดนี้